Dika Talk เสียงจากคณะดร.ธนพล คงเจี้ยง พูดเรื่องกฎหมายอย่างเข้าใจง่าย เล่าเรื่องคำพิพากษา by Ai ฟังแล้วคิด ฟังแล้วเข้าใจ คิดและทำเพื่อทนายความ
ยินดีต้อนรับสู่ Dika Talk เสียงจากคณะดร.ธนพล คงเจี้ยง รายการที่จะทำให้คำพิพากษาไม่ใช่แค่ตัวบท แต่คือเรื่องเล่าที่มีชีวิต เพื่อทนายความไทยทุกคน
สวัสดี นี่คือ Dika Talk เสียงจากคณะดร.ธนพล คงเจี้ยง รายการที่จะพาคุณ
ฟังเรื่องฎีกาอย่างเข้าใจง่าย เจาะคำพิพากษาให้เห็นมากกว่าตัวบท และพูดเรื่องกฎหมายด้วยภาษาของคนวิชาชีพ
ไม่ว่าคุณจะเป็น
ทนายรุ่นใหม่ ทนายภาคสนาม หรือผู้รักในกระบวนการยุติธรรม
เราขอชวนคุณมาฟังด้วยใจและคิดไปด้วยกัน เริ่มต้นตอนนี้กับ Dika Talk
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำพิพากษาศาลฎีกาฉบับที่ต้องบอกว่าร้อนแรงมากในวงการรับเหมาก่อสร้างนะคะ
ครับผม
ฎีกาที่ 392567 ค่ะ ว่าด้วยประเด็นที่เหมือนจะคลาสสิกนะ แต่ก็ซับซ้อนอยู่ตลอดก็คือเรื่องการหักกลบลบหนี้
ครับ ใช่เลยครับ
เมื่อผู้รับเหมาชั้นต้นเนี่ยต้องไปจ่ายค่าจ้างแทนลูกจ้างของผู้รับเหมาช่วงรายอื่นไปก่อนคำถามคือจ่ายไปแล้วเนี่ยจะเอามาหักหนี้กับผู้รับเหมาช่วงอีกคนที่อยู่ในสายงานเดียวกันเนี่ยได้หรือเปล่า
ใช่ครับ นี่แหละครับคือประเด็นหลักของคดีนี้เลย ก็เป็นการต่อสู้กันระหว่างโจทก์คือนายทอนะครับเป็นผู้รับเหมาช่วง กับจำเลยคือห้างหุ้นส่วนจำกัดต่อ ซึ่งเป็นผู้รับเหมาชั้นต้น
ค่ะ
เรื่องมันเริ่มจากงานก่อสร้างที่จำเลยจ้างโจทก์ทำนี่แหละครับ แต่ปัญหามันไปเกิดจากอีกโครงการหนึ่ง ที่โจทก์เข้าไปจ้างผู้รับเหมาช่วงต่ออีกทีคือในกรเอก
อ๋อ มีผู้รับเหมาช่วงซ้อนไปอีกทอด แล้วนายกรเอกนี่เองที่เป็นคนก่อปัญหาเรื่องค่าจ้างค้างจ่ายกับลูกจ้างของตัวเองถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ ลูกจ้างของนายกรเอก 8 คนเนี่ยเขาไปร้องเรียนพนักงานตรวจแรงงาน ว่าแบบนายกรเอกไม่จ่ายค่าจ้าง
อือฮึ
สุดท้ายพนักงานตรวจแรงงานก็เลยมีคำสั่งออกมาเลยครับ ให้นายกรเอกซึ่งเป็นนายจ้างโดยตรงนะ แล้วก็โจทก์คือนายทอผู้รับเหมาช่วงทอดแรก แล้วก็จำเลยคือหจกตผู้รับเหมาชั้นต้นสามรายเนี้ยต้องร่วมกันรับผิดชอบจ่ายค่าจ้างที่ค้างอยู่ เป็นเงิน 115,500 บาท
โห ต้องร่วมกันรับผิดชอบทั้ง 3 ทอดเลย
แล้วทางจำเลยที่ 1 คือหจกตเนี่ยเขาก็เป็นคนจ่ายเงินก้อนนี้ไปจริง
ใช่ค่ะ จำเลยที่ 1 จ่ายไป โดยเอาเงินไปวางทรัพย์ที่ศาล รวมดอกเบี้ยนิดหน่อยก็เป็น 117,067 บาท
ๆ ค่ะ แล้วเรื่องมันก็เลยมาถึงศาล เมื่อโจทก์คือนายทอเขามาฟ้องเรียกค่าจ้างส่วนอื่น ที่จำเลยยังค้างในงานแรกอยู่ เป็นเงินประมาณ 189,000 บาท
ใช่ค่ะ แล้วฝั่งจำเลยก็สู้กลับด้วยการฟ้องแย้งเลย บอกว่าขอหักกลบลบหนี้หลายรายการนะ หนึ่งในนั้นก็คือไอ้เงิน 117,067 บาท ที่ตัวเองเพิ่งจ่ายค่าจ้างแทนลูกจ้างนายกรเอกไปนี่แหละ ขอหักคืนจากโจทก์ด้วย
อ๋อ จะหักจากโจทก์ในทอครับ ทีนี้ศาลชั้นต้นกับศาลอุทธรณ์ท่านก็พิจารณาแล้วก็ยอมให้หักหนี้รายการอื่น ๆ ไปนะ แต่ว่า ไม่ยอมให้หักเงิน 117,067 บาทก้อนนี้
ค่ะ
ก็เลยพิพากษาว่าจำเลยยังต้องจ่ายเงินส่วนต่างให้โจทก์อยู่ดี ประมาณ 92,000 กว่าบาท
ประเด็นมันก็เลยต้องขึ้นไปถึงศาลฎีกาว่า ตกลงแล้วไอ้เงิน 117,067 บาทที่จำเลยจ่ายไปเนี่ย ในฐานะผู้รับเหมาชั้นต้น ตามคำสั่งพนักงานตรวจแรงงานเนี่ย สามารถเอามาหักหนี้กับโจทก์ซึ่งเป็นผู้รับเหมาช่วง ทอดแรก แต่ไม่ได้เป็นนายจ้างโดยตรงของลูกจ้างที่มีปัญหาได้หรือไม่ ตรงนี้สำคัญมากเลยนะคะ
สำคัญมากครับ แล้วศาลฎีกาท่านก็ชี้ขาดโดยใช้หลักกฎหมายคุ้มครองแรงงานพศ 2541 มาตรา 12 เลยครับ เป็นหลักเลย
มาตรา 12 ว่ายังไงบ้างคะ
คือวรรคหนึ่งเนี่ยเขากำหนดชัดเจนเลยว่า ในกรณีที่มีการรับเหมาช่วงหลายทอดแบบนี้ ผู้รับเหมาชั้นต้น ซึ่งก็คือจำเลยที่1เนี่ยต้องร่วมรับผิดในค่าจ้างกับผู้รับเหมาช่วง ซึ่งเป็นนายจ้าง
อ๋อ ซึ่งเป็นนายจ้าง
ใช่ครับ ในเคสนี้ก็คือนายกเอก อันนี้ก็ตรงไปตรงมาว่าทำไมตอนแรกจำเลยถึงถูกสั่งให้ร่วมจ่ายเงินก้อนนั้น เมื่อผู้รับเหมาชั้นต้น ซึ่งก็คือจำเลยที่ 1 จ่ายค่าจ้างหรือเงินอื่น ๆ แทนไปแล้วเนี่ยเขามีสิทธิ์ไล่เบี้ยเอาเงินนั้นคืนจากใคร
จากใครคะ
จากผู้รับเหมาช่วง ซึ่งเป็นนายจ้างเท่านั้นครับ
อ๋อ คำว่าซึ่งเป็นนายจ้างอีกแล้ว
ใช่ครับศาลฎีกาท่านตีความคำนี้บอกว่าเคร่งครัดมาก หมายถึงไล่เบี้ยได้เฉพาะกับนายกรเอกคนเดียวเท่านั้น ที่เป็นนายจ้างโดยตรงของลูกจ้าง 8 คนนั้น
แสดงว่ากฎหมายไม่ได้เปิดช่องให้ไปไล่เบี้ยหรือไปหักหนี้กับผู้รับเหมาช่วงคนอื่น ๆ ในสายงาน แม้ว่าจะเป็นคนจ้างนายกรเอกมา อย่างเช่นโจทก์ในคดีนี้ ก็ไม่ได้เพราะโจทก์ไม่ได้เป็นนายจ้างโดยตรงว่างั้นเถอะค่ะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ นั่นคือการตีความของศาลฎีกา สิทธิไล่เบี้ยตามมาตรา 12 วรรค 2 มันจำกัดอยู่แค่นายจ้างตัวจริงเท่านั้น
แล้วประเด็นที่จำเลยเขาอ้างเหรอคะว่า อ้าวก็คำสั่งพนักงานตรวจแรงงานที่ให้โจทก์ร่วมรับผิดด้วย มันถึงที่สุดแล้วนะ โจทก์ไม่ได้ไปฟ้องเพิกถอนเองนี่นา ตรงนี้ศาลฎีกาท่านว่ายังไงคะ น่าสนใจมาก
ครับ ประเด็นนี้ศาลฎีกาท่านก็อธิบายชัดเจนครับว่า การที่คำสั่งพนักงานตรวจแรงงานนั้นมันถึงที่สุดไปแล้วเนี่ย มันผูกพันโจทก์ก็จริง แต่ผูกพันให้ต้องร่วมรับผิดต่อลูกจ้างเท่านั้น
อ๋อ ต่อลูกเจ้า
ใช่ครับ ไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงสิทธิในการไล่เบี้ย ระหว่างผู้รับเหมาด้วยกันเอง ตามที่มาตรา 12 วรรค 2 เขียนไว้ คือสิทธิไล่เบี้ยของจำเลยที่1น่ะมันก็ยังมีอยู่ตามกฎหมาย แต่มีอยู่เฉพาะกับนายกเอกผู้เป็นนายจ้างโดยตรงเท่านั้น
ค่ะ
จะเอาสิทธินั้นมาใช้เพื่อหักกลบลบหนี้กับโจทก์ซึ่งไม่ได้เป็นนายจ้างโดยตรงเนี่ยไม่ได้ครับ
โอ้โห ชัดเจนมากเลยค่ะ เป็นการแยกส่วนกันเลยระหว่างความรับผิดต่อลูกจ้าง กับสิทธิไล่เบี้ยระหว่างผู้รับเหมา สรุปแล้วศาลฎีกาก็เลยพิพากษายืนตามศาลอุทธรณ์
ถูกต้องครับ พิพากษายืน คือจำเลยไม่มีสิทธิ์นำเงิน 117,067 บาท มาหักกลบลบหนี้กับโจทก์ได้
ผลก็คือจำเลยยังคงต้องจ่ายเงินส่วนต่างประมาณ 92,000 กว่าบาทพร้อมดอกเบี้ยให้โจทก์ตามเดิม
ใช่ครับผมตามนั้นเลย
ชัดเจนมากๆค่ะ คดีนี้เหมือนเป็นการตอกย้ำหลักสำคัญเลยนะคะว่า ถึงแม้กฎหมายจะให้ผู้รับเหมาชั้นต้นต้องร่วมรับผิดจ่ายค่าจ้างแทนลูกจ้างของผู้รับเหมาช่วงไปก่อน เพื่อเป็นการคุ้มครองแรงงานนะ
ครับ
แต่ไอสิทธิในการจะไปทวงคืน หรือไล่เบี้ยเงินที่จ่ายไปเนี่ย มันจำกัดอยู่แค่ตัวนายจ้างโดยตรงจริง ๆ เท่านั้น ไม่สามารถแบบเหมาเข่งไปหักหนี้กับผู้รับเหมาช่วงรายอื่น ๆ ในสายงานเดียวกันได้ง่าย ๆ
ซึ่งตรงนี้ก็น่าคิดต่อนะครับว่าในทางปฏิบัติเนี่ยผู้รับเหมาชั้นต้นที่อาจจะเจอสถานการณ์คล้ายๆจำเลยในคดีนี้ จะมีวิธีหรือมีเครื่องมืออะไรที่จะบริหารจัดการความเสี่ยงเรื่องค่าจ้างของลูกจ้างที่อยู่ปลายน้ำลึกลงไปในสายของผู้รับเหมาช่วงรายอื่น ๆ ได้บ้าง
อืม นั่นสิคะ
คือจะทำยังไงเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองต้องจ่ายเงินไปก่อน แล้วสุดท้ายไม่สามารถไปไล่เบี้ย หรือไปหักกลบหลบหนี้กับคู่สัญญาโดยตรงของตัวเองได้ อันนี้ก็เป็นคำถามที่ท้าทายนะครับสำหรับวงการก่อสร้าง ที่อาจจะต้องไปหาทางป้องกัน หรือวางระบบสัญญากันให้รัดกุมมากขึ้นต่อไปครับ
และนั่นคือทั้งหมดของตอนนี้ใน Dika Talk ถ้าคุณชอบตอนนี้อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนทนายฟัง หรือบอกต่อให้คนในวิชาชีพที่คุณรัก
ติดตามรายการนี้ได้ทุกสัปดาห์ เพื่อฟังเสียงจากคณะดร.ธนพล คงเจี้ยง
แล้วพบกันในคูหาวันที่ 24 สิงหาคม 2568 เลือกดร.ธนพล คงเจี้ยง หมายเลข 4 พร้อมทีมกรรมการ หมายเลข 47 ถึง 68
ทนายต้องมาก่อน คิดและทำเพื่อทนายความ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า
Dika Talk เดคาแคสเล่าฎีกาผ่านเสียง